หลักสูตรวิศวกรรมคอนเสิร์ตและมัลติมีเดียนะคะ เกิดจากการที่ทางอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์มศวของเราเนี่ยแหละค่ะมีข้อสงสัยว่าการจัดคอนเสิร์ตขึ้นมาในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ ซึ่งพอเราได้หาข้อมูลนะคะ เราก็จะเห็นว่าองค์ประกอบของการจัดคอนเสิร์ตในแต่ละครั้งเนี่ยค่ะมันต้องอาศัยศาสตร์และศิลป์ของหลาย ๆ ด้านมากนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ การเขียนโปรแกรมทางคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมโครงสร้างนะคะ แล้วก็ทางศิลป์ทางด้านการสร้างมัลติมีเดีย จึงเป็นที่มาของหลักสูตรนี้นะคะ ที่ทำให้ทางเราเนี่ยระดมความคิดแล้วก็จัดเป็นหลักสูตรนี้ขึ้นมาค่ะ
ที่เลือกเรียนหลักสูตรนี้นะคะ ก็เพราะว่าหนูมีความชอบทั้งทางด้านดนตรี และทางคณิตศาสตร์ค่ะ ซึ่งวิศวกรรมคอนเสิร์ตมัลติมีเดียนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ได้ดีมากเลยค่ะ เพราะนอกจากที่เราจะได้เรียนพื้นฐานวิศวกรรมแล้ว เรายังได้ต่อยอดในการใช้ความรู้ด้านมัลติมีเดียตอนที่เราไปประเทศอังกฤษด้วยค่ะ
จุดเด่นของการเรียนหลักสูตร Concert Engineering and Multimedia ก็คือ หลักสูตรของเรานั้นเป็นหลักสูตรที่เรียกว่าสองบวกสอง ก็คือเราเรียนที่เมืองไทย สอง ปี และเราไปเรียนที่ประเทศอังกฤษที่มหาวิทยาลัย De Montfort University เป็นเวลาอีก สอง ปีนะครับผม เพราะฉะนั้นใน สอง ปีแรกเนี้เราจะเรียนที่มศว ซึ่งก็คือเราจะได้เรียนวิชาที่เกี่ยวกับวิศวกรรมศาสตร์ เป็น สอง ปีที่เด็กจะได้ทำการปรับตัวให้เข้ากับสังคมใหม่ เป็นการเรียนรู้การเรียนรู้เกี่ยวกับวิศวกรรมศาสตร์นะครับผม แล้วเด็กของเราเนี่ยจริงๆแล้ว สอง ปีเนี้ยสำหรับคนที่อาจจะพื้นฐานนั้นภาษาอังกฤษยังไม่ดีนะครับ เรียนโรงเรียนไทยมาก็ไม่ต้องเป็นกังวลครับ เราสามารถที่จะใช้ สอง ปีนี้ในการพัฒนาภาษาอังกฤษของเราให้ดีขึ้นเพียงพอที่จะเข้าไปเรียนในปี สาม ปี สี่ อย่างสบายได้ แล้วในปีที่ สาม และปีที่ สี่ เนี่ยเด็กนักเรียนของเราเนี่ยครับก็จะไปเรียนเกี่ยวกับทางด้านมัลติมีเดียโดยเฉพาะที่มหาวิทยาลัย De Montfort University ที่เมืองเลสเตอร์
สำหรับสาขานี้นะคะ ในปีหนึ่งเราจะได้เรียนเกี่ยวกับพื้นฐานทางวิศวกรรมศาสตร์ทั้งหมดค่ะ ในปีสองนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องด้านเสียง sound แสงค่ะ โดยที่เราจะมีอาจารย์พิเศษจากด้านนอก ที่เป็นผู้ที่อยู่ใน field นั้นๆ มาสอนโดยตรงค่ะ ส่วนปีที่ สาม และปีที่ สี่ นะคะ เราจะได้เดินทางไปเรียนที่ประเทศอังกฤษค่ะ ที่มหาวิทยาลัย De Montfort University ซึ่งเราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับสาขาเฉพาะทางด้านมัลติมีเดีย สื่อโทรทัศน์และวิทยุต่างๆ ค่ะ
จะได้เรียนทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ในปีหนึ่งนั้นน่ะเราจะเรียนในพื้นฐานเกี่ยวกับวิศวกรรมศาสตร์ทั้งหลาย พอเราเริ่มเข้าปีที่สองเนี่ยจะเป็นสิ่งที่นักเรียนของเราเนี่ยจะรู้สึก ชอบมากที่สุดในในโปรแกรมของเรานะครับ ก็คือส่วนที่เป็นเกี่ยวกับ Concert Engineering เป็นวิชา Concert Design and Management ซึ่งวิชานี้เราจะเชิญให้ผู้เชี่ยวชาญทางจากภายนอกนะครับเข้ามาสอนเด็กของเราโดยเฉพาะ พอเราไปปีที่สามและสี่ นักเรียนของเราเนี่ยจะได้ไปทำงาน เกี่ยวกับมัลติมีเดีย จะได้ไปเจาะเฉพาะเลยครับว่าเราสนใจตรงส่วนไหน การถ่ายภาพ การทำเว็บไซต์ การอัดเสียงของเราจะได้ไปเรียนทั้งการทำ studio production แล้วที่มาใหม่นี่ก็คือ การทำเกี่ยวกับ virtual reality ซึ่งเขาเรียกว่า immersive นะครับผม เด็กนักเรียนจะได้ไปทำทดลองใช้เทคโนโลยีใหม่ ที่เขาปรับนำเข้ามาใช้กับอุตสาหกรรมคอนเสิร์ต เทคโนโลยี reality เนี่ยหรือ virtual reality เนี่ยสมัยก่อนเรานำมาใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ แต่เนื่องจากเราเห็นว่าโควิดมันทำให้ทุกอย่างเร็วขึ้นนะครับ มันถูกกลับปรับเข้ามาใช้กับคอนเสิร์ตได้ด้วย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราเชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่น้องๆ น่าจะสนใจที่จะเข้าไปเรียนกันนะครับผม
ด้วยความที่ประเทศเรานะคะ มีทรัพยากรบุคคลด้านนี้ค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นหนูคิดว่าการจบจากหลักสูตรนี้ค่ะ เราจะสามารถสร้างสื่อต่างๆ และสามารถผลิตคอนเสิร์ตที่เป็นระดับโลกได้ค่ะ
นักเรียนจะสามารถทำงานได้ทั้งการเป็นผู้ประกอบการจัดคอนเสิร์ต เป็น organizer อาจจะไม่ใช่คำว่าคอนเสิร์ตอย่างเดียว เป็นอีเวนต์ โดยใช้ความรู้ที่เรียนมาในการเข้าไปจัดการโปรเจกต์ตั้งแต่ต้นจนจบ หรืออาจจะเป็น ทำงานเกี่ยวกับบริษัทที่ช่วยในการจัดแสงจัดเสียงที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมคอนเสิร์ตนะครับผม และสำหรับคนที่สนใจด้านวิศวกรรมเป็นพิเศษนะครับ สนใจทางด้านนี้ ก็สามารถที่จะทำงานได้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ แสง เสียง และไฟ ซึ่งเป็นสาขาที่ต้องบอกว่านักเรียนเนี้ยสามารถที่จะเรียนได้อย่างกว้างขวาง และเวลาประกอบอาชีพจริงเนี่ยจะไปเลือกที่จะเป็นอาชีพที่เราจะนำไปประยุกต์ใช้ เช่นทำหน้างาน หรือว่าจะเป็นอาชีพที่สามารถที่จะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง ทำกราฟิก ทำภาพต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายทำ หรือเทคโนโลยีที่ใช้ในการอุตสาหกรรมคอนเสิร์ตสมัยใหม่ด้วยครับผม
จบออกไปนะคะ หนูอยากประกอบอาชีพ Stage Manager ค่ะ ซึ่งจะดูแลเรื่องการคุมคิว คุมแสงของการแสดงทั้งหมดพวก musical ต่างๆ ค่ะ
สำหรับน้องๆนะคะที่มีความสนใจทางด้านวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็มีใจรักทางด้านศิลป์หรือมัลติมีเดียนะคะโดยที่จะมีเกณฑ์ในเบื้องต้นในการรับดังต่อไปนี้นะคะประเด็นแรกคือเกรดเฉลี่ยนะคะควรจะต้องไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า นะคะแล้วก็ สายวิทย์คณิตเท่านั้นนะคะสามก็คือสำหรับน้องๆที่จบเป็นหลักสูตรนานาชาติของโรงเรียนนานาชาตินะคะแล้วก็จบสอบเทียบมาก็คือสามารถตามกฎของกระทรวงได้เลยนะคะส่วนคะแนนภาษาอังกฤษที่ทางเราต้องการเนี่ยคือ ไอ เอล ท์ อย่างน้อย ห้าจุดศูนย์ นะคะหรือถ้าน้องๆที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้าไปดูได้ทางเว็บไซต์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้นะคะ
ค่ะสำหรับการเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ก็แนะนำให้สะสมผลงานไปเยอะๆค่ะ เพราะว่าเราจะได้ยื่นรอบ portfolio ซึ่ง portfolio ก็จะเป็นเหมือนใบเบิกทางนะคะ ให้เราสามารถเข้ามหาวิทยาลัยได้อย่างง่ายเลยค่ะ